ดีครับคอนเทนต์วันนี้เราจะพูดถึงกาวตัวละครที่โอเคผมรู้แหละว่าผมออกมาพูดช้ามากมันจะเท่าไหร่แล้วนะสองสัปดาห์หรือไม่ก็จะสามสัปดาห์แล้วที่ตัวละครมันออกมาแต่ผมเพิ่งมาทำเพราะว่าผมติดมามากๆเลยอุมะมุสเมะแอนผมค้ายาแนวเบียนที่สักแป๊บหนึ่งคงได้ทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวสองเกมนี้หรอมั้งไม่รู้ดิแบบหาคอนเทนต์ไปเรื่อยในชีวิตอ่ะก่อนไปดูคอนเทนต์หลักนะครับพูดนิดหน่อยนะคืออย่างแรกอย่าเพิ่งทำตัวเป็นสมาธิสั้นโอเคอย่างที่สองคือคอนเทนต์เนี่ยเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับกาวตัวละครผมไม่ได้เสพ leak ไม่ได้ดู leak ไม่ได้ตามอะไรพวกนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่สนุกนะคุณแต่ไม่ใช่พระถือศีลแบบว่าฉันจะไม่ดู leak เลยต่อชีวิตไม่ใช่อย่างนั้นนะผมยังดู leak อยู่แต่แค่ผมจะแวะเข้าไปดู leak บางตัวที่แบบตัวสำคัญจริงๆที่แบบว่าสงสัยมากๆแล้วมันไม่สามารถคาดเดาได้อย่างเช่นตัวละครอย่างเซเบอร์หรือว่าตัวละคร rework อะไรพวกเนี้ยผมจะเข้าไปดูนิดหน่อยแบบจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงเผื่อเราจะต้องกดจริงๆแต่ก่อนที่จะเกินเลยนะครับหยุดก่อนนิดนึงคือผมไม่ใช่ช่อง leak และผมไม่ได้อยากให้ใครมาพิมพ์ leak ในใต้คอมเมนต์ด้วยเพราะว่ามันก็ไม่ได้น่าประทับใจแบบตัวผมเองก็ไม่รู้สึกปลื้มเท่าไหร่ที่แบบเห็น leak โผล่มาเพราะบางครั้งผมก็แบบไม่ต้องบอกกูก็ได้เดี๋ยวกูไปหาดูเองโอเคแล้วถ้าสมมุติว่าคุณยิ่งเป็นวิวข้างทางและอยู่ดีมาทำตัวอย่างเงี้ยผมก็คงแบบ fuck off ไปไหนก็ไปไปอย่างที่สามนะครับผมอาจจะมีรูปประโยคหรือว่าคำหรืออะไรก็ตามที่พูดเกี่ยวกับตัวละครคุณแล้วมันอาจจะฟังไม่เข้าหูคุณซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นคุณสามารถออกจากคลิปนี้ไปได้เลยออกจากช่องผมไปได้เลยเราไม่มีอะไรติดค้างกันนะผมไม่ได้ว่าอะไรคุณอยู่แล้วแล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งคือได้โปรดนะครับผมว่าไม่รู้ว่าคุณจะเป็นคนดูผ่านทางหรืออะไรก็ตามแต่ช่วยเลิกพิมพ์หรือว่าเลิกถามคำถามผมได้แล้วว่าเฮ้ยคุณเอาข้อมูลมาจากไหนอ่ะนี่ข้อมูลมาจากไหนข้อมูลตรงนี้ยังไม่ออกเลยนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้คงไม่มีใครพิมพ์แล้วมั้งเพราะว่าตัวละครมันก็ออกมานานแล้วมันก็คงมี leak หลุดมาแล้วล่ะไอ้คำถามที่ว่าคุณเอาข้อมูลมาจากไหนเนี่ยแม่งเป็นคำถามที่แบบสุดยอดมากเลยที่แบบก็บอกอยู่ว่ากาวข้อมูลมันก็มาจากตัวเกมนั่นแหละมึงคิดเอามาจากไหนอ่ะถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผมคุณสามารถสนับสนุนผมผ่านทาง Membership ได้นะครับช่วยให้ผมไม่อดตายแถมมีสิทธิพิเศษในการดูและ stream ย้อนหลังบ้างอันแถมแบนเนอร์รูปดาวหลังชื่อแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะครับไม่ว่าจะเป็น member หรือคนที่ไม่ได้สมัครนะน่ารักกันทุกคนเลยครับเริ่มกันที่ตัวละครแรกนะครับเอเวอร์ไนท์มีนาร่างมืดผาดความทรงจำธาตุน้ำแข็งตัวละครใหม่ที่น่าสนใจประมาณนึงและน่ากดกว่าในส่วนของตัวละครหน้า patch นี้มากๆและนั่นก็คือความน่าเศร้าของคนที่อวยตัวละครใน สามจุดห้า โอเคตัวละครนี้นะครับผมให้กาวอยู่สามกระป๋องซึ่งผมจะเรียงตามความเป็นไปได้น้อยที่สุดยันมากที่สุดเริ่มจากที่กาวกระป๋องแรกนะครับคือมีนาตัวละครนี้ถูกออกแบบไว้ให้เป็น ดี พี เอส เพราะเหตุผลนั่นแหละมันเลยเป็นความเป็นไปได้น้อยที่สุดเพราะว่าอย่างแรกเรามีตัวละครเฮอร์ต้าแล้ว ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งที่ยังอยู่ยงคงกระพันแบบว่าดูแล้วจะตก meta ยากมากและแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตกเพราะว่าตัวละครนี้ออกแบบมาได้ดีแบบดีเกินไปอ่ะท่านเฮอร์ต้าดีที่สุดในโลกท่านเฮอร์ต้าเลิศที่สุดอะไรเงี้ยผมขอพูดให้ครบสามกระป๋องแล้วผมจะมาขยายความเพิ่มแล้วกันนะครับต่อกันที่กระป๋องที่สองกาวตัวนี้คือกาวที่คิดว่ามีนาจะมีโอกาสเป็นในส่วนของ support แบบ real support ไม่ใช่ sub ดี พี เอส หรือพวกนั้นคือเป็น support จริงๆซึ่งเอ่อก็อย่างที่เราคิดกันนะคือในส่วนของ สามจุดหก ขึ้นไปมีตัวละครอย่างอิริเซียใช่ไหมนะผมจำชื่อไม่ถูกอยู่แล้วล่ะที่มีโอกาสเป็นตัวละครที่มาแทน อาร์ เอ็ม ซี ฉะนั้นมีนาน้ำแข็งความทรงจำคงตกไปเพราะยังไง มันก็คงไม่มีทางที่จะเป็น path ซ้ำกันท่าซ้ำกัน เขาคงไม่ขายแบบว่า power creep กันอย่างนั้นละมั้งเพราะเรามีตัวอย่างในส่วนของ เอ็ม ซี จินภาพที่เป็นสาย support break ที่แบบแจ่มมากๆ แต่เราก็ยังมีตัวละครมาแทนในส่วนของฟุกหัวที่เป็นคนละท่าและคนละ path หรือมันอาจจะเป็นในส่วนของแบบคล้ายๆ กรณีของกาลาเกอร์ก็ได้ที่เป็น path เดียวกันท่าเดียวกันเอามาเป็น power creep กันเลยก็ได้ อันนี้ก็มีโอกาสบ้างเล็กน้อย แต่ผมว่าไม่น่าใช่ ต่อมาคือกาวกระป๋องที่สามกาวที่ผมรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นในส่วนของ Sub ดี พี เอส คล้ายๆกับกรณีของอนาซาที่โอเค คุณมาเล่นในส่วนของ Sub ดี พี เอส เก่งมาก แถมมี skill ในส่วนของ ดี พี เอส ตามมาด้วยที่เป็นในส่วนของ Trace ผมอ้างอิงสมมุติฐานนี้มาจากในส่วนของทีมตัวละครที่เรามีนะ เช่นเฮอร์ต้าเรามีทีมครบแล้ว เรามีเฮอร์ต้าอานาซาบลาบลาบลาโอเคว่ากันไป อากาเลียเรามีอยู่แล้ว ถึงเปิดอากาเลีย อี หนึ่ง จะดีกว่าการมีทีมก็เถอะแต่โอเค เราถือว่าเสร็จแล้ว ตัวละครต่อไปก็คือในส่วนของพี่ไมเดย์ที่ อืมเรียกว่าจะเสร็จก็เสร็จ จะไม่เสร็จก็ไม่เสร็จเป็นตัวละครที่แปลกๆอยู่ เพราะว่า mechanic ที่มันว้าวเกินไปอะเนาะทีมที่ สี่ คือทีมที่เราจะเอามาใช้พูดกันนั่นแหละ ก็คือในส่วนของทีมแคสไลท์ที่ยังขาดตัวละครอยู่โอเคเรามีแคสไลท์ละหนึ่งคน เราจะสามารถดึงซันเดย์มาใช้ก็ได้แต่ซันเดย์ก็ใช้ไม่ได้คุ้มใช่ไหมล่ะเพราะว่าแคสไลท์ต้องการคนที่เล่นเกี่ยวกับ mechanic เกี่ยวกับเลือด โดยที่ทีมของแคสไลท์เนี่ยต้องการคนเลือดเยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นไฮยาซินทิปปี้ฉะนั้นถ้ามีนาจะมาเนี่ยแล้วมาเป็นตัวละคร sub ดี พี เอส ให้ทีมนี้มันก็ไม่เลวนะ อาจจะเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาให้เล่นเกี่ยวกับการลดเลือดเพิ่มเลือดของทีมหรือว่าของตัวเองก็ได้เพื่อให้ตัวของมีนาเนี่ยมีจุดยืนในทีมนี้ในส่วนของ sub ดี พี เอส เพราะยังไงเราก็มี sub ดี พี เอส ที่เล่นเกี่ยวกับเลือดอยู่แล้วฉะนั้นการที่เขาจะออกแบบมาให้เป็นมีนาเป็น sub ดี พี เอส สายลดเลือดเพิ่มเลือดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเหมาะก็ได้แทนที่จะแบบเอามีนาไปแทนตัวละคร ดี พี เอส อย่างเฮอร์ต้าหรือว่าจะมาแบบแข่งตลาดกับอิลิเซียผมว่าก็คงไม่น่า work เท่าไหร่หรอกมั้งเพราะว่าอิลิเซียเป็นตัวละครจาก Honkai Impact Third ที่น่าจะมีฐานแฟนคลับเยอะกว่ามีนาที่เป็นตัวละคร no name ที่เปิดตัวมาในเกม Honkai Star Rail นะถึงมีนาจะอยู่กับเรามานานก็เถอะแต่ผมว่ายังไงก็สู้ไม่ได้ เออ ฉะนั้นให้มันอยู่กลางๆ เป็น sub ดี พี เอส ที่เก่งและก็มีคนพร้อมจะกดเพราะว่าเป็นตัวละครอย่างมีนาที่เราผูกพันกันมากๆด้วยอย่างเงี้ยก็เป็นการตลาดที่ดูดีกว่า และส่วนขยายในส่วนของ ดี พี เอส นะครับ ผมคาดเดาว่าอย่างที่ผมบอกไป ผมคิดว่าตัวละครเนี่ยมีโอกาสเป็นในส่วนของ sub ดี พี เอส มาก ซึ่ง sub ดี พี เอส ที่เป็นหมุดหมายของเราที่ทำให้เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยตัวละครต่อไปเนี่ยที่แบบจะมาหลังๆเนี่ย sub ดี พี เอส มันต้องเป็นอย่างนี้เว้ยก็คือในส่วนของอานาซา มันจะทำให้ตัวละครนี้กลายเป็นแบบ newbie friendly อย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าคุณสามารถเอาไปเล่นในส่วนของ sub ดี พี เอส ก็ได้ เล่นกับทีมแคสไลท์ก็ได้ หรือว่าเอาไปเล่นเองก็ดี แล้วมันก็ช่วยลุ้นอย่างหนึ่งก็คือ เฮ้ย อาจจะเป็น Best in Slot Sunday ก็ได้นะ มันอาจจะ work ก็ได้นะรอบนี้ถ้ามันไม่ work ก็ได้แต่ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะมี Best in Slot Sunday จริงๆจังๆเมื่อไหร่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เหมือนจะเป็นออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยระหว่างรอที่อิลิเซียจะโผล่มานะครับฉะนั้นเออถ้าใครจะมาถลุงเพชรรอบนี้ก็ไม่ได้แย่แล้วมั้งแต่บอกจำไว้ว่าถ้าอิลิเซียสมมุติว่า diff marketing โผล่มาเป็นน้ำแข็งและเป็นความทรงจำด้วยเนี่ยหรือว่าเป็นน้ำแข็งแล้วประสานเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ต้องเปิดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราการันตีว่า อาร์ เอ็ม ซี เก่งมากฉะนั้นถ้าเอลิเซียมาแทน อาร์ เอ็ม ซี โอ้ไม่ต้องคิดครับเปิดนะครับ meta แน่นอนดังนั้นก็จบไปในส่วนของตัวละครแรกที่เราพูดถึงกันก็คือมีนาอย่างที่พูดไปนะครับ ซับ ดี พี เอส แหละมันคงไม่มีทางเป็นอย่างอื่นหรอก เออไม่ว่าจะเป็นดูจากในส่วนของทีมที่ขาดตัวละคร ซับ ดี พี เอส อย่างทีมของแคสไลแล้วหนึ่งอันกับอีกอันหนึ่งคือในส่วนของ Simulate Universe มันชื่อเรื่องอะไรนะ Divine Divergence เอ่อ Divergence Universe อันนั้นที่เป็นในส่วนของ buff แมงกะพรุนที่เพิ่ม damage แถมเกี่ยวกับเลือดด้วย เออแค่นั้นก็การันตีได้แล้วมั้งว่าน่าจะมาเล่นกับแคสไลแหละและอย่าได้มีการถามนะว่าเอาข้อมูลมาจากไหน leak หรือเปล่าเกมมันก็มีบอกอยู่โอเคต่อกันที่ตัวละครที่สองนะครับโอ้ตัวละครนี้ด้านเหิงล่างเอ่อขนงคงอะไรสักอย่างนั่นแหละ <laughs> ยาวๆนั่นแหละที่คนเข้าไปทำมีมกันนะคือตัวละครนี้เป็นตัวละครในส่วนของอนุรักษ์กายภาพความน่าดึงดูดอ่ะมันไม่ใช่ในส่วนของการที่เป็นกายภาพไว้คุณตัวละครนี้นะความน่าดึงดูดของตัวละครนี้จะเป็นในส่วนของอนุรักษ์ซะมากกว่าที่ว่ารอบนี้เขาจะนำเสนออนุรักษ์เราแบบไหนโดยที่กาวของตัวละครนี้ผมให้แค่กระป๋องเดียวพอแบบพอเลยแบบเอาแค่นี้พอผมคิดว่าน่าจะถูกนะเพราะว่ามันดูเป็นไปได้มากที่สุดอย่างแรกก็คืออนุรักษ์คำนวณ skill มาจากป้องกันแล้วก็ เอช พี แต่เราจะมี path ที่ใกล้เคียงกับอนุรักษ์อีกหนึ่ง path นั่นก็คือ path เฟื่องฟูซึ่ง path เฟื่องฟูเนี่ยเป็น path ที่ค่อนข้างจะแหวกแนวไม่ว่าจะเป็นเอ่อได้ heal จากเลือดโอเคอันนี้ get เพราะว่าตัวละครเฟื่องฟูทุกตัวมีกับอีกอันนึงที่มันแหวกขึ้นมาเว้ยคุณคือในส่วนของได้ heal จาก เอ ที เค เนี่ยแหละคือน่าสนใจเว้ยที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นกาวได้ดีมากๆเลยคือถ้าสมมุติว่าเราดึงในตัวส่วนส่วนตรงนั้นมาล่ะแบบให้กลายเป็นว่าเฮ้ยตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ให้โล่จาก เอ ที เค อ่ะมันจะเจ๋งแค่ไหนอ่ะแถมอีกอย่างหนึ่งนอกจากให้โล่ได้นะสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวละครตัวเนี้ยมันจะต้องแตกต่างจากในส่วนของอเวนเจอรินก็คือตัวละครนี้มันต้องให้ buff ได้เว้ยเพราะว่าทีมสมัยใหม่เหลือแค่ทีมเดียวแล้วที่เหมาะกับตัวละครเนี้ยที่จะให้ไปอยู่ก็คือในส่วนของทีมของไพนอนเพราะว่าทีมของไพนอนตอนนี้เราแย่งในส่วนของไฮยาซินฉะนั้นการที่จะมีตัวละครใหม่ให้โล่ได้และให้ buff ได้แล้วอาจจะเป็นแบบให้โล่นอก turn ตัวเองได้ด้วยเนี่ยมันดูจะเหมาะกับตัวละครอย่างไพนอนแล้วก็เป็นการออกแบบที่ดูดีด้วยแต่ผมว่ามันอาจจะผิดก็ได้ในส่วนของ เอ ที เค ที่เป็นตัวคูณโล่นะแต่ maybe ถ้ามันได้จริงๆมันคงเจ๋งแหละมั้งที่ตัวละครสามารถให้ buff ได้จาก เอ ที เค รวมถึงให้โล่ได้อย่างเงี้ยก็เป็นแบบกาวๆนะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ผลที่แบบมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดก็คงตกมาอยู่ที่ เอช พี ประมาณนี้แต่ส่วนของ buff เนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่พ้นยังไงก็ต้องมีแหละ buff อะสักอันนึงคือมันต้องเป็น buff ที่เหมาะกับตัวละครอย่างไพนอนเนี่ยแหละคือถ้าไม่ใช่ทีมไพนอนเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้ทีมไหนเว้ยเพราะว่าทีมแต่ละทีมอะมันไม่มีปัญหาเลยทีมเฮอร์ต้าโอเคแล้วไม่มีปัญหาทีมของอากาเลียมีปัญหาแต่เปิด E แก้ไขได้ไม่มีปัญหาทีมของไมเดมอสก็ลืมๆไปแล้วกันเพราะว่าพี่แกก็เก่งอยู่แล้วแหละถ้าเป็นจินตภาพก็ก็ก็พอเล่นได้หรือว่าทีมในส่วนของแคสไลท์ที่อย่างที่พูดไปเรามีครบกันหมดแล้วตั้งแต่แรกมีแคสไลท์มีทิปปี้มีไฮยาซินฉะนั้นตัวละครที่สามที่ต้องการก็คือในส่วนของมีนาฉะนั้นเราจบไปแล้วนั่นเนี่ยเหลือทีมล่าสุดเนี่ยที่มันมีปัญหามากๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ turn ไหลบ้างแหละหรือไม่ก็จะเป็นดราม่าที่เขาบอกว่าเฮ้ยมึงเล่นไปปะเนี่ยใครเขาให้ใส่ในส่วนของ sustain กับตัวละครนี้ไพนอนให้อยากเล่นให้รอดต้องไม่ใส่ sustain แล้วพอเห็นดราม่านะฮะเราก็จะแบบ what the fuck was that bro มึงเล่นเกม turn based <laughs> มึงกำลังเล่น turn based อยู่มึงไม่ได้เล่นเกนชินหรือว่าอ่าวูว่านะเว้ยที่มึงสามารถหลบ skill ได้ turn based นะเว้ยมอนมันสุ่มตีอยู่แล้วถ้ามึงไม่ใส่ sustain มึงก็ตายดิมันคงไม่มีทีมไหนเหมาะกับตัวละครนี้เท่านี้แล้วล่ะคุณลองวาดภาพฝันดูนะฮะเรา main ไพนอนคุณลองวาดดูนะ เออขอ main นะไม่ใช่ตำรวจนะไม่เอาตำรวจโอเคไม่ไม่อยากได้ตำรวจเอาแบบ main จริงๆที่แบบชอบตัวละครนี้คุณลองมองภาพอย่างนี้แบบมองมากับผม ตัวละครไพนอนมีตัวละครอย่างเซรีด้ามาคอยแก้ปัญหาเรื่อง turn ไหลทำให้ตัวละคร main คุณสามารถแปลงร่างได้ไวขึ้นนี่คือในส่วนของเซรีด้ามาพร้อมกับตัวละครอย่างเจ้ายนที่สามารถให้โล่กันตัวละครที่คุณโปรดเจ็บตัวได้ที่อาจจะไม่ได้ดีเท่าซันเดย์แต่สามารถเก็บ stack ได้เท่ากันหรืออาจจะน้อยกว่าแค่ไม่กี่รอบแล้วพอเป็นอย่างนั้นมันจะทำให้สล็อตคุณเหลืออีกหนึ่งที่ให้กับตัวละครที่เป็นสุดยอดตัวละครไม่ว่าจะเป็นทิปปี้ของคุณที่ปลด อี หนึ่ง หรือว่าทิปปี้ธรรมดาหรือตัวละครในอนาคตอย่างอิลิเซียที่พร้อมจะทำ true damage ให้ไพนอนได้ ภาพมันดูมาปะมันดูแบบ มันดูเจ๋งปะสู่ไซเคิลต้องมาปะอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วนะครับมันก็คือภาพฝันนะที่แบบมันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงหรืออาจจะไม่เป็นสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับและนั่นก็คือทั้งหมดของกาวตัวละครครับมีแค่นี้แหละคือสิบนาทีก็น่าจะยาวนานพอสมควรละมั้งเออพูดกับสองตัวละครที่ผมว่ารอบนี้ สามจุดหก มันค่อนข้างเดาง่ายนะครับเพราะเรามีในส่วนของพรให้ดูอะเนาะแล้วเราก็ get อยู่ว่าเออมันเป็นน่าจะออกมาเป็นประมาณนี้นี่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 ก็เข้าใจได้มันเลยไม่มีแบบกาวอะไรให้สนุกมากมายฮะรอบนี้ค่อนข้างจะเฉาประมาณนึงสำหรับผมที่ผมต้องมากาวตัวละครนะเนาะคือมันไม่ได้ว้าวเหมือนรอบของไซเฟอร์ที่แบบเราเดาไม่ได้เลยว่าไซเฟอร์ทำอะไรได้อย่างเงี้ยนะมันมันจะสนุกกว่าเยอะเลย เออรอบนี้ได้แค่นี้ก็หรูแล้วแหละและขอย้ำเตือนอีกครั้งนะครับว่านี่คือกาวตัวละครนะได้โปรดอย่าไปอ้างอิงกับ leak มันอาจจะไม่ตรง leak อยู่แล้วแหละหรือผมอาจจะตรงก็ได้ใครจะรู้แต่สุดท้ายแล้วก็รอดูตัวละครออกมาอยู่ดีทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาดูนะพวกคุณน่ารักมากไม่ว่าจะเป็นผู้ชมข้างทางหรือว่าผู้ชมผ่านทางมาเป็น member หรืออะไรพวกคุณน่ารักมากๆโดยเฉพาะ member นะฮะทำให้ผมไม่อดตายคือน่ารักสุดไปเลยโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับ bye
I won't give up, no stopping me now. I'm climbing higher. I ain't coming down. Feeling amazing. My temperature's rising like a fire. I'm ready to go. I'm coming up. I'm coming up. I'm coming up. Are you ready? Let's go. Let's go now. Come on. Oh, oh, oh.